ฉันมีประชุม
ของแบบนั้นไม่มีหรอก
นี่เธอคิดว่าฉันไม่รู้จริงๆใช่ไหม
หยุดเล่นได้แล้วอีดอก
ตอนนี้เธอกำลังสงสัยฉันแล้วนะ
ชื่อของฉันมันยากนักหรอคะ
ชื่อไม่สำคัญหรอก ตอนนี้ปัญหาก็คือเธอไม่เชื่อใจฉัน
ก็ได้ ฉันจะดูว่าคุณจะแถไปได้อีกเท่าไหร่ ฉันขอเดิมพันด้วยนิ้วโป้งมือข้างซ้าย ว่ามึงไม่รู้ชื่อกู แล้วคุณล่ะ จะเดิมพันด้วยอะไร
เธอแน่ใจนะว่าจะทำให้เรื่องมันใหญ่ขึ้นน่ะ
คุณกลัวเหรอ
ถ้าจะให้ฉันกลัวเมียฉันกลัวหมาดีกว่า
ดีดอกนี่สิ
ฉันจะให้โอกาสเธอเป็นครั้งสุดท้าย เอามือเธอออกไปซะ
ฉันเป็นคนให้โอกาสสุดท้าย ไม่ใช่คุณ
เธอต้องการอะไรจากฉันเนี่ย ฉันไม่เข้าใจจริงๆ
ความตรงไปตรงมานั่นแหละ คือสิ่งที่ฉันต้องการ วันนี้ไม่มึงก็กู ต้องได้ลงไปแดกฝุ่นใต้ละอองธุลีพระบาท
ถ้าฉันบอกชื่อเธอได้เนี่ย เธอต้องจูบกับฉันเข้าใจไหม
<laughs> นี่คือสิ่งที่มึงต้องการใช่ไหม